สวัสดีครับ พบกับกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง weenatech นะครับ ช่างไผ่ใจดีครับผมวันนี้ครับ มีอะไรมาให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้รุ่นนี้นะครับ ที่ว่าแก้ไขจากโรงงานแล้ว ยังมีรุ่นนี้อีกนะครับ อันนี้แก้ไขมาแล้วนะครับ ใช้ IC นะครับ ควบคุมเสียงนะครับ5532นะครับ ตัวนี้มี2ตัวนะครับ แบบรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้โอ้โหเป็นไมโครอีกตัวน้อยตัวเล็กอีกนะครับ ใช้3ตัวเลยนะครับ โอ้เสียงดีมากนะครับตัวนี้ แล้วก็ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ก็ให้มา ชัดเจนแล้วนะครับ บวกลบนะครับนี่ตรงนี้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวอันเดิมนี้นะครับ บางทีมันเขางงนะครับ อันนี้คือซูมใกล้นะครับ ก็เลยเห็นชัดนะครับ แต่ที่จริงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ นี่ครับมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ แบบ ตัวเมื่อก่อนนะครับ อย่างรุ่นก่อนนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นภาษาจีนนะครับ อันนี้นะครับ มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเห็นไหมครับ มันจะมีบอกอยู่เบส นี่มีซ้ายมีขวานี่เขาจะบอกเป็นภาษาอังกฤษเลย โอเคครับ เหมือนเดิม ช่องไฟเลี้ยงนะครับ ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นเอาไฟออกก็ได้นะครับ ไฟเลี้ยงตรงนี้ก็ได้จะเป็นแบบ ขันน็อตนะครับ แบบยึดแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ซ้ายขวา อันนี้เบสนะครับ ซับวูเฟอร์นะครับ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็น line in นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็สัญญาณเข้ามานะครับ มาลองฟังเสียงนะครับ ตัวนี้คือขับหน้า10นะครับ ไว้คู่นะครับ นี่เราขับหน้า10ไว้คู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงแบบเสียงนักร้องนะครับ โอเค ครับเสียงกลางตรงนี้ครับ
เอาสาวโสดไหนขอมือหน่อยค่ะ ยกมือขึ้นมาสูงๆค่ะยังโสดยกมือขึ้นมา
นี่ครับเสียงนี่ครับเสียงเคลียร์เลยครับเคลียร์มากนะครับ เสียงดีเลย
โอ้นานานา
นะครับ เสียงนักร้องชัดมากเลยครับนะครับ
โอ้นานาโอ้นานาโอ้
เสียงดีมากครับ
โอ้นานานา
นี่ครับ
โอ้นานานา โอ้นานานา
โอ้สุดยอด
นานาโอ้นานาโอ้โอ้โอ้ โอ้นานานาเอ้าโอ้นานานา
นี่ครับโอ้ตัวนี้ครับ แจ่มเลยนะครับ
นานาโอ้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 